สวัสดีค่ะ ฝึกภาษาไทยวันนี้ เราจะทบทวนประโยค หก ประโยค จากคำศัพท์ สองคำ ได้แก่ พ่อ แม่ พ่อ แม่ พ่อ แม่ มาดูประโยคกันนะคะ หนึ่ง พ่อของผมอยู่ประเทศอเมริกา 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 สอง พ่อของผมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พ่อของผมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พ่อของผมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี สาม พ่อของผมใจดี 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 สี่ แม่ของผมทำอาหารเก่งมาก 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 ห้า แม่ของผมอายุ เจ็ดสิบ ปี แม่ของผมอายุ เจ็ดสิบ ปี แม่ของผมอายุ เจ็ดสิบ ปี หก แม่ของผมต้องชอบคุณแน่นอน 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 คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ